Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit four On Holiday in the topic of Regular and Irregular Verb Past Form. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งวันนี้เราจะเข้าสู่กระบวนการเรียนเหมือนเป็นการทบทวนนะคะ ก็คือเรื่องของกริยาช่องที่ สอง ทั้ง regular verb และ irregular verb นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น today we gonna use notebook and also student book, so prepare yourself before we get start. แล้ววันนี้เราก็จะใช้หนังสือเรียนแล้วก็สมุดนะคะ เพราะเราจะต้องมีการสร้างบทสนทนาด้วย ดังนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนค่ะ ข้อตกลงก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ On Holiday และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วเราได้คัดคำศัพท์ไปแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการฝึกทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียน Smile นะคะ และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนค่ะ Lesson Plan ค่ะ Words and sentences คำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมเรียนไปแล้วนะคะ Number two irregular verb แต่ครูแพรใส่ irregular verb เข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ จะได้เป็นการทบทวน การเปลี่ยนรูปของกริยาช่องที่สองค่ะ Number three writing การฝึกการเขียนนั่นเองค่ะ อ่า มาเลยนะคะ irregular verb Open your student book on page number fifty-one. Open your student book on page number fifty-one and look at number four. ไปกันเลยนะคะ มาทบทวนอีกรอบเพราะเรื่องของกริยาช่องที่สองทั้ง regular verb และ irregular verb ค่อนข้างที่จะยากนะคะ จึงต้องมีการทบทวนในหลาย ๆ รอบเพื่อการเกิดการจำนะคะ If you're ready, let's go. เมื่อกี้บอกว่ายังไงนะคะ Open your student book on page number fifty-one and look at number four. คำสั่งนะคะ Change the verbs into past tense. Change the verbs into past tense. นักเรียนจะเห็นคำว่า past tense นะคะ past tense แปลว่ากริยาช่องที่สอง เพราะว่า past P A S T แปลว่าอดีตก็คือคำกริยาที่อยู่ในอดีตนั่นเองค่ะ ในหัวข้อเนี่ยนะคะนักเรียน เขาจะแต่ละข้อเขาจะมีวงเล็บไปให้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตครูแพรเคยสอนแล้ว ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนักเรียนก็จะต้องทำเป็นกริยาช่องที่สองเราจะมาทำพร้อมกันนะคะ Number one I go to Hong Kong with my family last year มีคำว่า last year เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น last แปลว่าผ่านมาแล้ว พอ last year ก็คือปีที่ผ่านมาแล้ว เป็นเรื่องของเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วจึงต้องเป็นอดีต ดังนั้นทั้งเรื่องเราจะต้องใช้กริยาช่องที่สองนะคะ กริยาช่องที่สองของ go คือ went. I went to Hong Kong with my family last year. ต่อนะคะ We travel by plane. เราเดินทางโดยเครื่องบินคำว่า travel นะคะ We traveled by plane อันนี้เป็น regular verb นะคะ And we stayed in a hotel in the center of the city. Stay แปลว่าพักค่ะ พักหรือว่าอาศัยก็ได้ เราพักอยู่ที่โรงแรม hotel ใจกลางเมืองนะคะ Center of the city แปลว่าใจกลาง Center แปลว่าใจกลางหรือว่าศูนย์กลาง ใจกลางเมืองเลยนะคะ แสดงว่าน่าจะเป็นโรงแรมโรงแรมใหญ่ Stay เติม ed ค่ะ จำให้ได้นะคะ The shops in Hong Kong great ในวงเล็บคือ verb to be verb to be ช่องที่สองคือ was กับ were นะคะ เราใช้ were เพราะประธานคือ the shops shops เติม s แสดงว่าห้าง ร้าน หลายหลายร้านในฮ่องกงเยี่ยมมากนะคะ I buy three I buy three t-shirts and a pair of jeans. Buy แปลว่าซื้อ ฉันซื้อเสื้อยืดถึง สาม ตัวแล้วก็ a pair of jeans แล้วก็กางเกงกางเกงยีน หนึ่ง ตัวนะคะ ช่องที่สองของ buy ค่ะ Bought buy bought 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 แปลว่าซื้อนั่นเองค่ะ เขียนคำแปลตามด้วยนะคะ Number six I eat lots of hamburgers and hot dogs. เรากินฉันกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ฮอทดอกเยอะมาก ช่องที่สองของ eat ค่ะ eat แล้วก็ ate right One evening we see a play at a theater. One evening แปลว่าอะไรคะ evening แปลว่าตอนเย็น one แปลว่าหนึ่งใช่ไหมคะ ในคือในในวันหนึ่งในช่วงในช่วงตอนเย็นครั้งหนึ่งเนี่ย เราได้ไปดู a play ถ้า play เฉยๆที่เป็นคำกริยาจะแปลว่าเล่น แต่ถ้ามี a เข้ามานำหน้าคำกริยา จากคำกริยาจะเปลี่ยนเป็นคำนามทันทีคำว่า a play แปลว่าการแสดงค่ะ theater แปลว่าโรงหนังหรือว่าโรงโรงละครนะคะ เราได้ไปดู การแสดงที่โรงละครนะคะ หรือว่าโรงหนังก็ได้ ช่องที่สองของ C ค่ะ We saw We saw a play at a theater. I love it because my favorite actor in it. เอา love ก่อนช่องที่สองของ love คือการเติม d เข้าไปเพราะว่ามี e อยู่แล้วนะคะ Because my favorite actor be verb to be ช่องที่สองของ verb to be คือ was กับ were ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือ my my favorite actor นักแสดงนำชายที่ฉันชอบเนี่ย ซึ่งเป็นนักแสดงนำชายคนเดียว เพราะว่าไม่ได้เติม s ก็ต้องเป็น was นั่นเองค่ะ โอเค next อ่า คราวนี้นะคะ Open your English book or student book on page number fifty-two. Open your student book on page number fifty-two and look at number five. เปิดไปอีกหน้าหนึ่งค่ะ ห้าสิบสอง แล้วก็ดูไปที่ข้อ ห้า คำสั่งจะบอกว่า write the correct questions above each answer อีกครั้งหนึ่งนะคะ Write the correct questions above each answer ก็คือนักเรียนดูก่อน อ่ะ เขาจะมีบทสนทนาให้และให้นักเรียนเนี่ยนำประโยคคำถามที่อยู่ในกล่องข้อความมาทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ มาทำพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจะต้องฝึกด้วยนะคะ อ่ะ A ถามว่าอะไรไม่รู้ แต่ B บอกว่า I went to the mountains ฉันไปภูเขามา เพราะฉะนั้นประโยคคำถามควรจะถามว่า Where did you go on holiday? Where did you go on holiday? นักเรียนจะเห็นครูแพรสอนตลอด ถ้าขึ้นต้นด้วย question word what where when why how who เราจะต้องตอบเป็นข้อมูลแล้วดูด้วยว่าในประโยคคำถามมีกริยาช่องที่สองไหม ถ้าในประโยคคำถามมีกริยาช่องที่สองเช่นคำว่า did ประโยคคำตอบก็ต้องเป็นกริยาช่องที่สองเหมือนที่นักเรียนเห็นเช่นคำว่า I went to the mountains ถ้านักเรียนเขียนว่า I go to the mountains คือผิดเลยนะคะ ผิดหลักกริยา ผิดหลักโครงสร้าง ผิดหลักการตอบเรื่องระยะเวลาของไวยากรณ์นะคะ Next B ตอบต่อว่า I went cycling จำได้ไหมคะ cycling แปลว่าอะไร ปั่นจักรยานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องถามว่าอะไรคะ What did you do there? What did you do there? คุณไปทำอะไรที่นั่น ไปภูเขาไปทำอะไรที่นั่น ไปปั่นจักรยานร่างกายต้องแข็งแรงมากนะคะ B ตอบต่อว่า yes I did ถ้าถาม yes กับ no ประโยคคำถามต้องขึ้นต้นด้วย did แน่นอน ซึ่งมีอยู่ข้อเดียว Did you have a good time? Did you have a good time? เธอมีเวลาที่ดีหรือเปล่า Yes I did. ดี ดีมากนะคะ อันสุดท้าย B บอกว่า It was warm and sunny เป็นยังไงคะ อากาศอบอุ่นแล้วก็มีแดดออก เพราะฉะนั้นคำถามน่าจะต้องถามเรื่องอากาศ What was the weather like? What was the weather like? สภาพอากาศเป็นยังไงนั่นเองค่ะ โอเค next. We are still in the same page is fifty-two but look at number six. เรายังคงอยู่ในหน้า ห้าสิบสอง แต่ให้ดูไปที่ข้อ หก ถ้าโรงเรียนเปิดเนี่ยจะมีการสอบบทสนทนาสร้างบทสนทนาเป็นคู่นะคะ แต่โรงเรียนเรายังไม่เปิดเนาะเราก็เลยต้องทำเป็นคลิปวิดีโอสอนคำสั่งของเขาคือ ask and answer ask and answer ให้ถามแล้วก็ให้ตอบนั่นเอง นักเรียนมาดูเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวครูแพรจะสอนสร้างบทสนทนาโดยใช้กริยาช่องที่สองนะคะเราเรามาดูข้อมูลในตารางกันก่อน มาดูข้อมูลในตารางกันก่อนนะคะ จะแบ่งเป็นสองฝั่ง เอาฝั่งซ้ายมือกันนะ ฝั่งซ้ายมือคือ places places เขียนนะคะ places แปลว่า สถานที่ค่ะ ในฝั่งของสถานที่เรามีอะไรบ้างมาดู number one the aquarium the aquarium จำได้ไหมคะ the aquarium ก็ aquarium ตู้ปลาขนาดใหญ่ที่มีปลาเยอะแยะนะคะ ต่อนะ the beach the beach ชายหาดค่ะ the museum the museum พิพิธภัณฑ์ the zoo the zoo สวนสัตว์ เดี๋ยวเราต้องใช้ข้อมูลทั้งหมดนี้มาทำเป็นบทสนทนานะคะ ฝั่งขวามือค่ะมาดูค่ะ How was it? How was it? How แปลว่าอย่างไรนะคะ was เป็นกริยาช่องที่สอง ถ้านักเรียนเจอคำถาม how was it ขึ้นต้นด้วย question word ต้องตอบเป็นข้อมูล มี was เข้ามาซึ่ง was ก็เป็นกริยาช่องที่สอง เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบก็ต้องตอบเป็นกริยาช่องที่สอง อย่าลืมนะคะ มาดูกันเลย How was it แปลว่าเป็นอย่างไร อย่างนี้นะคะ Wonderful wonderful เยี่ยมมาก สวยงามนะคะ ต่อเลยนะ Great great ก็แปลว่าดีเยี่ยมนะคะ ต่อนะ interesting interesting น่าสนใจนะคะ แล้วก็ fantastic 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 ถ้าแปลเป็นภาษาครูแพรจะแปลว่าเลิศ เยี่ยมเลิศ ทั้ง สี่ ตัวนี้นะคะ เราจะเรียกว่า positive adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่แสดงถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่ไปในทางบวกนั่นเองนะคะ เราจะมีการแสดงอารมณ์ทั้งทางด้านบวกและทางด้านลบ แต่อันนี้เป็นทางด้านบวกทั้งหมดนะคะ เอาล่ะ คราวนี้ we gonna do a conversation together เราจะมาสร้างบทสนทนาด้วยกันนะคะ เตรียมสมุดค่ะ มาดูตัวแรกนะคะ ในหนังสือนักเรียนก็มีโครงสร้างนี้นะคะ ดูนะ Where did you go on holiday? Where did you go on holiday? คุณไปที่ไหนมาใช่ไหมคะ คุณไปที่ไหนมาในวันหยุด holiday แปลว่าวันหยุดนักเรียนสังเกตนะ ตัวที่ครูใส่สีแดงๆเอาไว้เป็นกริยาช่องที่สองทั้งหมดนะคะ B ก็เลยตอบว่า I went to the mountains. I went to the mountains. ฉันไปภูเขามา A Oh really? How was it? จริงเหรอ มันเป็นยังไงบ้าง It was great. It was great. มันเยี่ยมมากนะคะ จดลงไปในสมุดนะคะ เอาละไปดูข้อที่สองนะคะ โดยที่คราวนี้เราจะใช้ข้อมูลจากในตารางที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะ เราจะเริ่มที่ aquarium ก่อน ครูแพรเรียงตามนี้เลยนะคะ Where did you go on holiday? คุณไปไหนมาในช่วงวันหยุด I went to the aquarium. ฉันไป aquarium มา Oh really? หรอ จริงอะ How was it? มันเป็นยังไงบ้าง It was wonderful. มันเยี่ยมมากเลยนะคะ มันสวยงาม มันดีจริงๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทุกบทสนทนาให้จดลงไปในสมุดนะคะ จะได้จำนะคะ และรู้วิธีการสร้างโครงสร้างค่ะ โอเค next ต่อไปเป็นคิวของ the beach นะคะ Where did you go on holiday? คุณไปไหนมาในช่วงวันหยุด I went to the beach. ฉันไปชายหาดมา Oh really? How was it? แล้วเป็นอย่างไรบ้าง It was great. It was great. มันดีมากค่ะ Where did you go on holiday? ไปไหนมา I went to the museum. ฉันไปที่พิพิธภัณฑ์มาในวันหยุด Oh really? How was it? จริงเหรอ มันเป็นยังไงบ้าง It was interesting. มันน่าสนใจนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ในการเขียนทุกครั้งควรจะแยกสีของคำกริยาเหมือนครูแพรให้เห็นเด่นอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อที่พอนักเรียนย้อนกลับมาอ่านใหม่อีกรอบนักเรียนจะได้รู้ว่าอ๋อมันแตกต่างกัน มันมีความแตกต่างกันนะคะ Where did you go on holiday? วันหยุดที่ผ่าวันหยุดเนี่ยคุณไปไหนมา I went to the zoo. ฉันไปสวนสัตว์มา Oh really? How was it? จริงเหรอ เป็นยังไงบ้าง It was fantastic. มันเลิศมาก สวนสัตว์มันเลิศมาก แต่ถ้านักเรียนไม่โอเคกับโครงสร้างของครูแพรนักเรียนสามารถสลับคำคุณศัพท์ได้นะคะ สลับ adjective ได้นะคะ โอเคแล้วโอเคนะคะ เข้าใจการสร้างประโยค โดยใช้คำกริยาช่องที่สองกันแล้วนะคะ Okay guys, how's about today? Today we have no homework. Yay! Because you already learned about how to make conversations and I know you understand it. I think, right? วันนี้วันนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในทิศทางที่นักเรียนยังเข้าใจอยู่นะคะ เพราะเราเคยสร้างบทสนทนาด้วยกันมาแล้ว และวันนี้ไม่มีการบ้านค่ะ And I will see you next class. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้นะคะ Facebook, YouTube and also Line. And have a happy day everyone. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเว็บไซต์ slidesgo dot com สำหรับธีม PowerPoint ในการทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษามาณที่นี้ค่ะ